Matichon Podcast.
Matichon Podcast สะพานแห่งกาลเวลา คนกับไฟ โดยไพรัตน์ พงศ์พานิช นักวิทยาศาสตร์เชื่อกันว่ามนุษย์เรารู้จักไฟที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติมานานแล้ว คือกว่า 1 ล้านปีก่อน แต่การรู้จักดังกล่าวนั้นเป็นการรู้จักเพียงแค่ผิวเผิน คนเราไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าจะจุดไฟขึ้นมาด้วยตัวเองได้อย่างไรกัน จนกระทั่งเมื่อ 50,000 ปีที่แล้วมานี้เองที่มีหลักฐานแสดงให้เห็นถึงการก่อไฟขึ้นมาใช้ประโยชน์เป็นครั้งแรก จากสิ่งที่นักโบราณคดีพบในแหล่งขุดค้นแห่งหนึ่งทางตอนเหนือของประเทศฝรั่งเศส อย่างไรก็ตามทีมนักวิจัยด้วยการสำรวจจากพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอังกฤษ นำโดยดร.ร็อบ เดวิส เพิ่งพบหลักฐานใหม่ล่าสุดที่แสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้วคนเรารู้จักวิธีการจุดไฟและใช้ประโยชน์จากไฟรวมถึงสามารถควบคุมไฟได้ก่อนหน้านั้นนานมาก กล่าวคือนานกว่าที่เคยคิดกันไว้ถึง 350,000 ปีเป็นอย่างน้อย ดร.เดวิส นักโบราณคดียุคหินของพิพิธภัณฑ์ระบุเอาไว้ว่า ความสามารถในการสร้างและควบคุมไฟ ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ เพราะผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการใช้ไฟที่ว่านั้นมีมหาศาลและหลากหลายด้าน จนกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในวิวัฒนาการของมนุษย์ ดร.เดวิดระบุว่าหลักฐานใหม่ที่พบในครั้งนี้ พบที่แหล่งขุดค้นทางโบราณคดีเก่าแก่แห่งหนึ่งที่หมู่บ้านบานแฮม เมืองซัฟโฟกในประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นแหล่งขุดค้นเดิมที่นักวิชาการพบว่าเป็นจุดที่มีการใช้ไฟให้เป็นประโยชน์อยู่ เพียงแต่ไม่รู้ว่าเป็นไฟที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ หรือเป็นไฟที่มนุษย์ก่อให้เกิดขึ้น จนกระทั่งมาพบหลักฐานสำคัญ 2 ชิ้นในการกลับไปตรวจสอบครั้งหลังสุดเมื่อปี 2013 หนึ่งคือเครื่องมือหินที่เรียกกันว่าขวานมือ อีกหนึ่งคือสารแร่เหล็กไพไรต์หรือที่เรียกกันว่าหินเหล็กไฟนั่นเอง แหล่งโบราณคดีแห่งนี้ค้นพบเป็นครั้งแรกเมื่อตอนต้นทศวรรษ 1900 โดยมีการค้นพบเครื่องมือหินจำนวนหนึ่งในแหล่งขุดค้นที่ว่านี้ ซึ่งกลายเป็นแหล่งขุดค้นสำคัญที่นักโบราณคดีอังกฤษแวะเวียนกลับไปสำรวจตรวจสอบบ่อยครั้ง โดยถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิถีอังกฤษโบราณนั่นเอง มนุษย์ที่เป็นเจ้าของและเป็นผู้ก่อกองไฟที่บานแฮม ไม่ใช่บรรพชนของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน โฮโมเซเปียน เพราะตามหลักฐานโฮโมเซเปียนเพิ่งจะปรากฏตัวนอกพื้นที่ทวีปแอฟริกาเป็นครั้งแรกเมื่อราว 100,000 ปีที่ผ่านมานี่เอง ดังนั้นมนุษย์ที่เป็นเจ้าของกองไฟนี้จึงน่าจะเป็นมนุษย์นีแอนเดอร์ทัลในยุคแรกๆที่แพร่กระจายอยู่ในยุโรปแล้วในเวลานั้น ข้อเท็จจริงใหม่นี้มีนัยสำคัญอย่างไรต่อประวัติวิวัฒนาการของมนุษย์ ดร.เดวิดบอกว่าทำให้เชื่อกันว่าไฟมีบทบาทสำคัญที่ช่วยให้มนุษย์มีวิวัฒนาการรุดหน้าไปมากมาย การควบคุมไฟได้หมายความว่ามนุษย์เราสามารถควบคุมไฟเพื่อให้ความอบอุ่น ให้แสงสว่าง ให้ความคุ้มครองจากสัตว์นักล่าทั้งหลาย และช่วยให้มนุษย์สามารถแปรรูปอาหารได้หลากหลายมากขึ้น ส่งผลให้เกาะกลุ่มรวมตัวกันเป็นกลุ่มใหญ่ขึ้น ช่วยในการสงวนพลังงาน ซึ่งสามารถนำไปใช้เพื่อให้สมองได้พัฒนามากขึ้นได้ ที่สำคัญก็คือไฟช่วยให้มนุษย์ปรับตัวได้ดีขึ้นกว่าเดิม สามารถแพร่กระจายออกไปในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นได้มากขึ้น รุกคืบไปใช้ชีวิตอยู่ในถิ่นหนาวเหนือเส้นศูนย์สูตรได้ ไฟยังทำหน้าที่เป็นศูนย์รวมของปฏิสัมพันธ์ทางสังคม การแบ่งปันอาหารเป็นหัวใจของการพัฒนาภาษา พัฒนาการเล่าเรื่อง และเป็นบ่อกเกิดของความเชื่อต่างๆในยุคเริ่มแรก ในการสำรวจล่าสุด ทีมวิจัยพบตัวอย่างเป็นหินเหล็กไฟ2ชิ้น ที่แหล่งขุดค้นแห่งหนึ่ง หินเหล็กไฟหรือไพไรต์ที่ว่านี้ไม่ใช่สินแร่ในท้องถิ่น แต่พบว่าอาจมาจากแหล่งซึ่งอยู่ห่างออกไปหลายสิบกิโลเมตร และถูกนำมายังแหล่งบานแฮม เพื่อก่อไฟโดยเฉพาะ การตรวจสอบทางธรณีเคมีพบว่า ตรงจุดที่ก่อไฟนั้นเหนียวถูกความร้อนเผาจนเปลี่ยนเป็นสีแดง แสดงเห็นว่าผ่านการสัมผัสความร้อนสูงถึง 700 องศาเซลเซียสซ้ำๆหลายต่อหลายครั้ง ทั้งหมดนี้ทำให้ทีมวิจัยเชื่อว่าจุดดังกล่าวถูกใช้เป็นจุดก่อไฟสำหรับการตั้งแคมป์ หรือไม่ก็เป็นจุดก่อไฟเพื่อประกอบอาหารซ้ำๆหลายๆครั้งในอดีต เซโคลีน ฟานเดอร์เฟล นักบรรพชีวินวิทยาจากมหาวิทยาลัยควิเบก ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับการค้นพบครั้งนี้ชี้ว่า การค้นพบนี้น่าเชื่อถือและมีนัยสำคัญอย่างยิ่ง เพราะหากความสามารถในการควบคุมและใช้ไฟเก่าแก่ขนาดนั้น ก็ทำให้เราเชื่อได้ว่าการควบคุมและการใช้ไฟในแหล่งที่อยู่อาศัย ก็น่าจะเก่าแก่ย้อนหลังมากกว่าที่เราเคยคิดกันไว้มากขึ้นไปอีก ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องส่งเสริมให้มีการสำรวจขุดค้นเพิ่มเติมกันต่อไปในอนาคตนั่นเอง
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ